สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ ก็จะมาแบ่งปันนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ เนื่องด้วยจากว่าเมื่อช่วงปลายปีนะคะ ตั้งแต่เดือน กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาปีที่แล้วนะคะ ปี 65 เนี่ยน้ำหนักของตัวเราเนี่ยลดลงนะคะ ลดลงค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะ เดือนละ ขีด 2 ขีดครึ่งกิโล เดือนละกิโลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ผอมแล้วก็ดำนะคะ ก็มีคนทักมาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าไปทำอะไรมาก้อยไปทำอะไรมาทำไมผอมจังเป็นอะไรหรือเปล่าป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วตัวเองก็เหมือนกับคิดว่า สมัยก่อนเมื่อปี 63 เนี่ย น้ำหนักเราจะอยู่ที่ประมาณ 57 เนาะเราก็พยายามลดลงมานะคะ เพราะว่าส่วนสูงเนี่ยประมาณ 149 150 เนี่ยก็คือน้ำหนักมันเกินไปเยอะนะคะ ก็เลย เหมือนกับควบคุมอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ควบคุมอาหารกินน้อยลง แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ปรากฏว่าพอปี 64 ก็ ค่อยๆลดลงมาเหลือ 55 นะคะพอ 55 นี่ เราก็มีน้องหมามาเลี้ยงนะคะ ก็คือเจ้าแครอทนั่นเองนะคะ ก็เดินกับเขานะคะ ก็น้ำหนักก็ค่อยลงมาเรื่อยๆนะคะ จาก 55 ก็เหลือ ลงมา 54 52 53 ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งปี 65 นะคะ ก็ลดลงมาเยอะมากนะคะ ภายในปีเดียว ก็คือ เกือบ 10 กิโลนะคะ ตอนช่วง ประมาณเดือนธันวานะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยวันที่ 17 ธันวาแอดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสุขภาพดูนะคะเพราะว่าเรามันจะมีอาการเหมือนมันร้อนในปากในตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าเอ๊ะเป็นวัยทองหรือเปล่านะคะ ก็ จนคนทักเยอะๆนะคะ จริงๆก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าหาเวลานะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นคุณยายคุณแม่นะคะ ที่ดูแลคุณแม่อยู่ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็เลยต้องดูแลท่านนะคะท่านก็ชักเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยตัวเองก็เลยยังไม่มีโอกาสที่จะไปหาคุณหมอนะคะจนกระทั่งวันที่ 17 ธันวาก็เลยตัดสินใจจะไปซื้อแพ็กเกจนะคะ ซื้อแพ็กเกจสุขภาพ ไปถึงเขาก็ถามนะคะ พยาบาลเขาก็ถามรายละเอียดซักประวัติเรา เราก็บอกว่าน้ำหนักตัวลดลงเยอะมากเลยนะคะ ก็คือภายในปีหนึ่งเนี่ยลดมาเป็น 10 กิโล พยาบาลบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ คุณผิดปกติแล้วนะคุณอย่ามาตรวจสุขภาพเป็นแพ็กเกจนะ คุณต้องไปหาคุณหมอเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเองก็เลย พยาบาลก็เลยให้ไปนะคะ ก็เลยได้ไปเข้า OPD นะคะ ก็คือ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ แล้วก็เบิกค่าใช้จ่ายส่วนในของคุณสามีนะคะ ก็คือใช้สิทธิ์เบิกนั่นเองนะคะ ก็เลยเข้าไปตรวจนะคะ คุณหมอก็ตรวจให้ ตอนแรกก็ไปบอกอาการนะคะ หมอก็เลยสั่ง ตรวจปัสสาวะเจาะเลือดอะไรประมาณนี้นะคะหมอก็อาจจะสงสัยว่าเป็นเบาหวานไหมหรือว่าเป็นอะไรนะคะจนผลที่ได้ออกมาในวันนั้นก็คือป่วยเป็นไทรอยด์สูงนั่นเองนะคะแล้วก็เลยพอเข้าหาหมอรอบแรกให้ไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรประมาณนี้นะคะพอรอบสองพอเข้าห้องไปนะคะหมอก็บอกว่าหมอรู้แล้วล่ะว่าทำไมคุณถึงผอมลงเยอะนะคะเพราะว่าค่าไทรอยด์ของคุณสูงนั่นเองนะคะก็เลยให้ยามาทานนะคะอันนั้นก็ต้องขอบคุณคุณพยาบาลคนนั้นด้วยนะคะที่ บอกให้แอดเนี่ยไป หาหมอเลยไม่ใช่ไม่ต้องมาตรวจสุขภาพเพราะว่าตรวจสุขภาพเนี่ยกว่าเราจะรู้ผลนะคะก็คือจะใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนเลยนะคะกว่าผลทุกอย่างที่เราตรวจจะออกมานะคะดังนั้นก็เลย ขอบคุณพยาบาลพี่พยาบาลคนนั้นนะคะที่ให้เราได้ไปตรวจร่างกายแบบ เหมือนกับว่าเราสงสัยแล้วแหละว่าน้ำหนักเราลดเพราะอะไรนะคะดังนั้นก็พอหลังจากปีใหม่มานะคะวันที่3ก็3มกรานะคะก็ คุณหมอก็ นัดไปนะคะหลังจากที่ให้ยามาทาน2อาทิตย์นะคะก็นัดไปเจาะเลือดอีกนะคะวันที่3มกราคุณหมอก็บอกว่าค่าของเลือดดีขึ้นนะคะแต่ว่า คุณหมอก็อยากรู้ผลเกี่ยวกับ ไทรอยด์ของเราจะอยู่แถวๆนี้นะคะว่าตรงคอเราเนี่ยมีก้อนไหมก็เลยให้เราเนี่ยไป นัดคิวอัลตราซาวด์นะคะก็ไปอัลตราซาวด์วัน อาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่8ที่ผ่านมานี่นะคะที่8มกราที่ผ่านมานะคะก็ได้คิวแล้วก็ไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นัดฟังผลวันที่9ก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าไม่มีก้อนเนื้อตรงนี้นะคะไม่มีก้อนโผล่ขึ้นมาก็สบายใจนะคะสบายใจไปอีกหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ได้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะตรวจภายในอะไรเงี้ยแล้วก็ เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงที่ยังไม่ได้ไปหาหมอก็คือจะมีอาการที่แบบเวลานอนกลางคืนนะคะก็จะเป็นแบบว่าฉี่รดที่นอนไม่รู้ตัวนะคะก็คือเหมือนกับเราปล่อยตัวเองไว้ก็ค่อนข้างจะ หลายนานเหมือนกันเนาะหลายเดือนเหมือนกันกว่าเราจะไปตรวจนะคะดังนั้นวันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันนี่แหละเนาะเล่าสู่กันฟังว่าสุขภาพของเรานะคะสำคัญถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบว่าผิดปกตินิดนึงนะคะไม่ว่าผอมลงเยอะหรือว่าอ้วนขึ้นเยอะนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตรวจร่างกายนะคะเพื่อที่จะเราจะได้รู้นะคะแล้วก็จะได้ป้องกันจะได้หาทางรักษานะคะแอดก็ยังดีนะคะที่คุณหมอบอกว่ายังไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะแค่ว่าเขาทำงานน่ะมากผิดปกตินั่นเองนะคะทำให้เราผอมนะคะถามว่าดีไหมผอมก็ดีค่ะแต่ว่าถ้าผอมแล้วแบบสุขภาพแข็งแรงก็คือดีนะคะแต่ว่าถ้าผอมแล้วร่างกาย เขาแบบมันดำมันอ้วนมันดำมันเหนื่อยมันเพลียง่ายเนี่ยก็ไม่โอเคนั่นเองนะคะดังนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะโดยเฉพาะวัยทองนะคะแอดเองก็วัยทองแล้วเนาะเลยวัยทองก็คือ52ไอ้51เข้า52นะคะก็จะเริ่มมีอาการต่างๆนะคะแต่ว่าทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าเกิดผิดปกติในร่างกายของตัวเราเองนะคะก็ ควรนะคะควรที่จะไปตรวจหา ตรวจร่างกายของเราว่าเอ๊ะเกิดอะไรผิดปกติหรือไม่นะคะหรือว่าใครที่แบบร่างกายดีอยู่แล้วนะคะก็ไปเช็คซะหน่อยนะคะไปเช็คค่าเลือดค่าตับไตอะไรเงี้ยว่าดีไหมอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้เป็นเหมือนกับเราได้ดูแลตัวเราเองนะคะเพราะว่ามีเงินมากแค่ไหนนะคะถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงนะคะเราก็ไม่สามารถมีความสุขอยู่ได้นะคะถ้าป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี้มีเงินร้อยล้านก็หมดนะคะนี่ก็มาฝากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเนาะร่างกายของคนเรา ถ้าเขาเหมือนกับเขาเยียวยาเราเต็มที่นะคะ เขาก็จะ ทำให้เรานี้สุขภาพแข็งแรง ขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเขาสู้กับ โรคไม่ได้นะคะเขาก็จะ ฟ้องออกมานะคะในทางที่แบบร่างกายผายผอมหรือว่าอ้วนไปหรือว่าเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็น หนึ่งเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะตอนนี้แอดก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วนะคะก็คืออาการร้อนในปากในอะไรเนี่ยลดน้อยลงเพราะว่าคุณหมอให้ยา ไทรอยด์มาทานนะคะทานแค่วันละ2เม็ดเองนะคะเม็ดเล็กๆนะคะก็เป็นยาไทรอยด์ก็ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะก็พยายามจะบอกตัวเองว่า ตื่นขึ้นมาก็ขอบคุณร่างกายของเรานะคะเซลล์ทุกเซลล์ทำงานได้เป็นปกติขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่อ่อนเยาว์และแข็งแรงอันนี้ก็สะกดจิตตัวเองด้วยนะคะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มี เงินมีทองนะคะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะอย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันนะคะวันนี้มาเจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะ